สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะจะนำคุณผู้ชมค่ะมาติดตามชมกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นการปั่นจักรยานที่ท้าทายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ที่ปั่นกันตั้งแต่จังหวัดตราดนะคะทราบมาว่าจะปั่นไปถึงเนินนางพญากันเลยทีเดียวค่ะ การปั่นในครั้งนี้จะมีระยะทางกี่กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ผ่านจุดสำคัญอะไรบ้างนะคะ ระหว่างทางปั่นจักรยานค่ะ ปั่นจักรยานในครั้งนี้ปั่นเพื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันในรายการค่ะ กิจกรรมการปั่นจักรยานในครั้งนี้ค่ะ โดยทางจังหวัดตราดนะคะนำโดยนายพยัคฆพันธ์โพแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดค่ะ ได้นำทีมศาลาเสือนะคะ ออกปั่นจักรยานร่วมกันค่ะ เพื่อเป็นการทดสอบสมรรถภาพความพร้อมของร่างกาย โดยจะผ่านเนินสำคัญสำคัญจากอำเภอเมืองตราด ซึ่งเป็นการปั่นจักรยานระยะทางไกลค่ะ ไปจนถึงเนินนางพญาจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นนะคะที่บ้านพักนายพยัคฆพันธ์โพแก้ว ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดค่ะ โดยผ่านจุดแรกด้วยกันค่ะ คือเนินขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด จุดที่2ค่ะ เป็นเนินบริเวณของโรงพยาบาลจังหวัดตราดนะคะ จุดที่3ค่ะ เป็นเนินบริเวณท่าจอดของจังหวัดตราดค่ะ จากนั้นนะคะจะเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยทีมปั่นนะคะจะปั่นผ่านอำเภอขลุง ซึ่งเป็นทางเรียบนะคะ ไปจนถึงทางขึ้นเนินสะพานแหลมสิงห์ ลงสะพานแหลมสิงห์แล้วนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเนินสะพานแขมหนูนะคะ
ขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล
จากนั้นค่ะเลี้ยวซ้ายผ่านเนินซีเชล ซึ่งเป็นเนินที่ต้องใช้กำลังขาในการปั่นขึ้นเนินนี้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นเนินหักศอกนะคะ และผ่านเนินเขตห้ามล่าค่ะ ที่เป็นเนินสูงชันมากค่ะ จากนั้นนะคะผ่านเนินเขาเจ้าหลาวค่ะ พอลงมาก็จะมาเจอกับเนินที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือเนินนางพญาค่ะ รวมระยะทางประมาณ 106.22 กิโลเมตรนะคะ อีกทั้งค่ะก็ยังเป็นเส้นทางปั่นที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของทั้งสองจังหวัดได้เป็นอย่างดีค่ะ
สวยงามวิ่งผ่านความรักเรา หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดา
และการปั่นจักรยานในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะ ของกิจกรรมที่ต้องจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ กับกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะ กิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่จัดทำขึ้น เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 ซึ่งจะมีขึ้นค่ะในวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคม 2558 ค่ะ
เราซ้อมทีมทั้งหมดที่เรามานี่ประมาณ9ท่าน เราซ้อมเพื่อจะปั่นในวันที่ 16 นะครับ Bike for Mom วันที่ 16 สิงหาก็ แต่เราตั้งใจว่า เราจะปั่นจากที่นั่นมาถึงที่เนี่ยนะครับ จากที่อำเภอเมืองตราดเนี่ยมาจากบ้านพักผมมาที่เนี่ย ผ่านเนินที่ 3 เนินที่บริเวณจังหวัดตราดผ่านสะพาน แหลมสิงห์ ผ่านเนินซีผ่านเนินแขมหนู ผ่านเนินซีเชล ผ่านเนินห้ามลาดซึ่งเนินสูงชัน แล้วก็ลงมาผ่านเนินเขาเจ้าหลาว แล้วก็มาผ่าน2เนินที่เนินนางพญาแห่งนี้นะครับ เราปั่นกัน non-stop ระยะทางทั้งหมดที่เรามาวันนี้ 106.22 กิโลเมตรนะครับ เราปั่นไม่ได้หยุดเท้าไม่แตะพื้นส่วนใดส่วนหนึ่งร่างกายไม่แตะอะไรทั้งสิ้น เราก็ถือว่าทีมเรา ทำได้ แปลว่าร่างกายพละกำลังเรายังใช้ได้ นะครับ ก็ประโยชน์ที่คือที่เราจะได้คือร่างกายเรา 2ซ้อมไว้วันที่ 16 นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ พวกเราเคยไปกัมพูชามาแล้ว 176 กิโลเมตร เราปั่นบนสันเขา ตรงนั้นจากตรงนั้นเองเนี่ยทำให้ทีมเราค่อนข้างแข็งแกร่ง จริงๆแล้วผมเชื่อว่าการปั่นจักรยานระยะทางไกลขนาดนี้นะครับ 100 กิโลเมตรขึ้นไป ในเวลากลางวันนะระหว่างเวลา 13 นาฬิกาถึงขณะนี้เวลา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกาเนี่ย เราใช้เวลา 4 ชั่วโมง 15 นาที เอเวอเรจของเราอยู่ที่ 25 พอดีพอดีนะครับ แล้วก็ เราเสียแคลอรี่ไปประมาณ 1,800 กับ 1,900 ในร่างกายเรามี 2,500 ก็เสียไปเกือบหมดละ แล้วก็ทีมเราก็ยังอยู่ดีนะครับ อายุทั้งหมดนี่ ผมเนี่ย60 50 นี่คนนี้หัวหน้าศรีวัฒน์นี่ใบพัดมา3เส้น หัวหน้าชูสิทธิ์นี่ 50 แต่ลดหนักได้เยอะมากนะ พวกเรา หมึกนี่เป็นกัปตันทีม ท็อปนี่เป็นน้องเล็ก จริง ๆ แล้วเราปั่นเนี่ย จากตราดไปเกาะกงไปสีนุวิว ไปกำปอดไปพนมเปญมาแล้ว แล้วเราก็ปั่นจาก หาดเล็ก คือปั่นจากจังหวัดเกาะกงเนี่ย ผ่านหาดเล็ก ผ่านอำเภอคลองใหญ่ ผ่านจังหวัดตราดมาเนินนางพญานี่บ่อยครั้งมากนะครับ เพราะจริงๆแล้วจังหวัดจันทร์กับจังหวัดตราดนี่คล้ายๆ จังหวัดเดียวกัน ทั้งด้าน สินค้าเศรษฐกิจ ก็ดี ผลไม้รากไม้ทั้งหลายเรามีตลาดเดียวกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทางจันทบุรีก็มีประตูการส่งออก2ที่ที่บ้านแหลงอากาศทางเราก็มีทางหาดเล็กนะครับ เราเชื่อว่าการ ปั่นจักรยานเหล่านี้ถ้าเกิดเรารวมทีมกันได้ทีมตราดทีมจันทร์ ทีมแกลงทีมระยอง เราเชื่อว่าภาคตะวันออกของเราเนี่ยโดยทั้งภาคเนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ดูสื่อนี้นะครับ Bike for Mom ของจังหวัดตราดนั้นประมาณ 1,400 คันจังหวัดตราดมีประชากรอยู่ประมาณ 220,000 เศษ จังหวัดจันทบุรีผมก็เคยอยู่จังหวัดจันทบุรีเกือบ10 ปีแล้วปัจจุบันก็ ตั้งหลักปักฐานที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีแล้วจันทบุรีมีกลุ่มปั่นจักรยานที่ มากมายนะฮะ มากมาย ที่ตราดเนี่ยปั่นจริงๆจังแบบผมนี่ก็อยู่มาตั้ง 400-500 คันที่จันทบุรีน่าจะเป็นพันนะครับก็ต้องขอบคุณทางกรมสัมพันธ์แล้วก็ต้องขอบคุณตรงนี้สถานที่ของท่านผู้ว่าสามารถลอยฟ้าสถานที่แห่งนี้สวยงามมากนะครับแล้วก็ถูกการสร้างสรรค์แล้วก็พยายามดำเนินงานโดยท่านสามารถลอยฟ้าและทีมงานของท่านนะครับก็ขอบคุณ เนินนางพญา ขอบคุณสื่อมวลชน ที่มาทำสารคดีเรานะครับ
ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
วันนี้รู้สึกเหนื่อยครับ การเตรียมตัวของผมนะฮะวันนี้ก็เพิ่งเตรียมตัวมาได้แค่วันเดียวนะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะฮะที่มาได้ถึงตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ช้าหน่อยสำหรับ ปั่นในวันที่ 16 นะฮะก็ เตรียมตัวอย่างดีนะครับเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมนี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเป็นครั้งแรกของผมที่มา ที่นี่นะครับ ซึ่งปกติแล้วผมก็จะ ขับรถตามเป็นส่วนใหญ่ วันนี้ เหนื่อยครับ แต่ก็มีความสุข มีความสุขตรงที่ว่ามันเหนื่อย ครับสำหรับ Bike for Mom นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคน คนไทยทั่วประเทศตั้งใจอยากจะให้มันเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีๆ และความพร้อมเพรียง เพื่อ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินีของเราครับ ขอบคุณครับ
ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นการปั่นที่ไกลที่สุดในชีวิตผมนะฮะ106 กิโลเมตร ซึ่งผมเคยปั่นไปทางกัมพูชามาแล้ว แต่ว่าบรรยากาศมันต่างกัน ทางนู้นนี่ปั่นตอนจังหวะฝนตกมันก็ปั่นสบายไม่เหนื่อย แต่วันนี้ออกมาจากตราดนี่บ่ายโมงโอ้โหร้อนตลอดนะฮะจนมาถึงนี่ ถือว่าเป็นการปั่นที่หนักมากพอสมควรแต่ก็มีความสุขนะฮะการได้ออกกำลังกายการได้ทำตามที่เราต้องการ แล้วก็เป็นการซ้อมเพื่อวัน Bike for Mom ถือว่า เราได้สร้างความดีสร้างสุขภาพให้กับ สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนนะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ผมปั่นได้100 กว่ากิโล โดยเท้าไม่แตะพื้นนะครับ ก็ได้ความภูมิใจ ได้ความแข็งแรงกับร่างกาย ผมเป็นคนของหลวงนะครับ ก็ถ้าเราร่างกายแข็งแรงเนี่ย เราก็ช่วยประหยัดงบประมาณหลวงไปได้เยอะเลยครับ ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับ Bike for Mom ผมขอเชิญ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีทำให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยรัฐในการประหยัดค่าใช้จ่ายได้ปีเป็นพันๆล้านนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ขอบคุณครับ
ความประทับใจคือเราได้ฝึกความอดทนครับ แล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่า ระยะทางเนี่ยพอเราปั่นเนี่ยมันยิ่งไกลขึ้นไกลขึ้นเหมือนกับเราเอาชนะตัวเองอะครับ ก็ดีใจครับที่มาได้ปั่นกับท่านรองครับคือถ้าเคยไปกับของท่านรองนี่ระยะที่ไกลที่สุดนี่156กิโลครับ แล้วก็ถ้าเป็นทริปสั้นๆก็จะประมาณ70โล ถ้าจะระยะ110โลนี่ก็คือเนี่ยประมาณเนี้ยกลางๆเนี่ยครับก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยมาร่วมกิจกรรมนะครับ ปั่นจักรยานเพื่อแม่ Bike for Mom นะครับ เป็นการรณรงค์นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าราชินีนาถด้วยนะครับแล้วก็ พี่น้องชาวไทยได้แสดงความจงรักภักดีแล้วก็ร่วมกัน ออกกำลังกายด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ในการปั่น ระยะทางไกลๆนะฮะสำหรับจักรยาน ก็คือหมั่นซ้อมสิ่งแรกนะฮะคือเราต้องหมั่นซ้อม หมั่น ดูแลจักรยานหมั่นซ้อมนะฮะว่าจากทีแรกเคยซ้อมกัน สัก10กิโลสำหรับคนไม่เคยออกกำลังกายนะฮะสำหรับ คนมีอายุหน่อยก็เริ่มซ้อมตั้งแต่น้อยๆฮะแล้วก็จาก10เป็น20เป็น30แล้วก็เป็น40เพิ่มไปเรื่อยๆฮะ เพื่อร่างกายของเราจะได้แข็งแรง สำหรับตัวผมนะฮะด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะกว่าเพื่อนประทับใจตรงเนินฮะเวลาคนอ้วนๆขึ้นเนินเนี่ยมันก็เหมือนว่าเหมือน แบกข้าวสารหรือถังข้าวสารถังนึงเนี่ย50โลเนี่ย เข็นขึ้นเนิน แต่ว่ามันสะใจเหมือนชนะใจตัวเองฮะความพยายาม มองเราว่าเรามีความตั้งใจแค่ไหน ในเวลาที่เราเหนื่อยท้อหมดกำลังแต่ไปจุดมุ่งหมายอยู่ปลายเนินก็คือวัดกับตัวเองฮะ สำหรับกิจกรรมปั่นBike for Mom นะฮะ คืออยากจะเชิญชวนนะฮะ ทุกท่านมาออกกำลังกายโดยการปั่นจักรยาน มันเป็นกีฬาที่ทุกเพศทุกวัยไม่เกี่ยงน้ำหนัก ปั่นได้หมดออกกำลังกายได้หมดฮะดูอย่างผมน้ำหนัก100 กว่าโลนะฮะปั่นจักรยาน 3-4 ปีนี้ผมไม่เคยป่วยเลยแล้วก็เป็นกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ
ผมเหมือนน้องใหม่ฮะเพิ่งมาเป็นครั้งแรก คือมาได้มากับทีมของท่านรอง ก็ประทับใจเนินนี้ที่จันทบุรีเพิ่งมาครั้งแรกระยะทางไกลที่สุดตั้งแต่เคยปั่นมาครับ ก็ สุดยอดครับ มันได้ทุกส่วนได้กำลัง แล้วก็ คนที่เป็นพวกโรคภูมิแพ้อะไรก็จะช่วยได้ฮะแล้วก็ได้ทีมงานได้รู้จัก หลายๆคนฮะแต่ก็ถือว่าทริปนี้สุดๆครับหนักมากครับแต่ก็สนุกครับแล้วก็ประทับใจครับขอบคุณมากครับ
การปั่นจักรยานระยะทางไกลในครั้งนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าทีมศาลาเสือค่ะต้องใช้ความท้าทายและการหมั่นฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าการปั่นจักรยานนั้นนะคะสามารถปั่นได้ทุกเพศทุกวัยค่ะถ้ามีความพร้อมมีความตั้งใจและออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ
การเดินทางสร้างเราให้เติบโตขึ้นมาในทุกคราวการเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกลเพราะรักในโลกกว้างใหญ่พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ ฉันกับเธอ บวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกัน
ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญมันอยู่ที่หัวใจ
ปั่นจักรยานไปปั่นจักรยานกันปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกันชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน
จักรยานก็คงเหมือนกันขวากน้ำเท่าไรไม่ยัน
แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป
คุณผู้ชมคะเราก็ได้รับทราบถึงการปั่นจักรยานระยะทางไกลนะคะที่ปั่นกันตั้งแต่จังหวัดตราดมาถึงตรงนี้ค่ะเป็นเนินนางพญานะคะถือว่าเป็นจุดชมวิวของจังหวัดจันทบุรีที่มีชื่อเสียงนะคะที่ทุกคนรู้จักค่ะระยะทางนี้นะคะก็สามารถที่จะช่วยเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เป็นการฝึกความอดทนความท้าทายของการปั่นจักรยานได้อีกด้วยนะคะวันนี้ค่ะก็ได้รับทราบถึงกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แล้วนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ ฉันกับเธอกับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกบินบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า